เสียงกระซิบจากท่านยมภาพรวมสำหรับชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 เมษายน 20 พฤษภาคม หรือตามตำราไทย 14 พฤษภาคม 13 มิถุนายน ขึ้นอยู่กับตำราที่ใช้ ปี 2568 และช่วงใกล้เคียง จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการเติบโตและความก้าวหน้าภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ ดาวประจำราศี และดาวสำคัญอื่นๆ เช่นดาวเสาร์ราหู และดาวพฤหัสบดี จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิต โดยเฉพาะในช่วงกลางปีสถานการณ์จะเปลี่ยนจากความยากลำบากไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องในหลายด้านสรุปดวงชะตา หาสีพฤษภช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคม 2568 หมอปลายทักแรงสะเทือนสุดท้ายก่อนพลิกดวงครึ่งปีหลัง พฤษภจ๋าถ้าชีวิตช่วงนี้ของเธอรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังทับถมกลืนไม่เข้าข่ายไม่ออกอยากจะหายตัวออกจากโลกนี้ไปสักพักไม่ใช่เธอคนเดียวหมอปลายเห็นแล้วว่าแรงดาวช่วงนี้กดหัวราศีพฤษภแบบไม่มีที่ให้หายใจดาวพุธดาวอังคารและดาวราหูเรียงหน้ากันบีบให้ชะตาพฤษภต้องโตแบบเจ็บต้องผ่านแรงปะทะทั้งภายในใจตัวเองและจากคนรอบข้างแต่หมอปลายอยากให้จำไว้ว่า ความพังในวันนี้เป็นราคาของความปังที่กำลังมาอย่าถอยจนลืมว่าตัวเองเคยสู้เก่งแค่ไหน เพราะหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปชะตาจะเริ่มเปลี่ยนฟ้าจะเริ่มเปิดแต่ก่อนหน้านั้น ต้องอดและต้องนิ่ง ให้ได้ก่อนบทที่1ดวงการงานหัวชนฝาใจชนความจริงพนักงานประจำดึงไม่ไหวแต่ปล่อยไม่ได้ใครทำงานออฟฟิศหรืออยู่ในระบบต้องระวังเจอศึกหลายด้าน เจ้านายใจร้อนกว่าปกติเพื่อนร่วมงานเอาตัวรอดเก่งโปรเจกต์ที่รับผิดชอบไม่เป็นไปตามแผนล่าช้าหรือโดนเทแบบไม่ให้ตั้งตัวคนบางคนกำลังถูกจับตามองแบบเงียบๆเจ้านายอาจไม่ได้ตำหนิทันทีแต่ประเมินเธออยู่ตลอดเวลาหมอปลายเตือน งดบ่นงดเล่นตัวงดใช้อารมณ์ในการสื่อสาร ในที่ทำงาน หากต้องออกความเห็นให้วางน้ำเสียงกลางๆไว้ก่อนเพราะถ้าทักแรงเกินไปจะโดนตีกลับปลายเดือนคือบททดสอบอึดผ่านได้คือรางวัลใหญ่ ในเดือนมิถุนายน เจ้าของกิจการค้าขายฟรีแลนซ์งานยังมีแต่ใจจะหมดก่อนงานยังไหลเข้าแต่พลังชีวิตกลับไหลออกลูกค้าต่อราคาเก่งโอนช้าเบี้ยวเงียบมีครบทุกสูตรงานใหญ่ มีวี่แววสะดุดกลางทางต้องแก้เกมหน้างานตลอดเวลาระวังโดนโกงโดยเฉพาะถ้าทำงานกับเพื่อนหรือคนรู้จักที่ไว้ใจหมอปลายเตือนงดใช้เครดิตงดเบิกเงินอนาคตงดซื้อของที่ ยังไม่จำเป็นห้ามยืมเงินใครและห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาดถ้าอยากรอดต้องใจนิ่งใจแข็งและใจเย็นกว่าไฟในนรกคนกำลังหางานโอกาสมีแต่ต้องพุ่งเข้าชนพฤษภที่สมัครงานไว้จะเริ่มมีข่าวดีช่วงปลายเดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้าแต่ทุกอย่างยังไม่แน่นอนจนกว่าจะมีลายเซ็น และเริ่มงานจริงระวังโดนบริษัทหลอกใช้งานฟรีหรือสัญญาไม่ตรงกับตอนสัมภาษณ์หมอปลายเตือนดูให้ดีว่าเจ้านายคือคนแบบไหนอย่าเลือกงานแค่เพราะเงินเดือนดี งานที่ทำแล้วจิตตกทุกวันไม่รอดในระยะยาวแน่นอน ดวงการเงินเงินมีแต่ทุกบาทมีราคา เงินของพฤษภในช่วงสิ้นเดือนนี้มาแล้วไปเร็วกว่าทุกเดือนที่ผ่านมาได้เงินแต่ต้องจ่ายค่ายาค่าซ่อมค่าด่วน ที่ไม่คาดคิดมีเกณฑ์ต้องควัก เพื่อช่วยคนในบ้านคนรักหรือคนที่ไม่อาจปฏิเสธได้รายรับยังพอมีแต่รายจ่ายก้อนใหญ่มาไม่บอกล่วงหน้าหมอปลายเตือนช่วงนี้เหมาะกับการประคองไม่ใช่ขยับใหญ่อย่าพยายามลงทุนอะไรเพิ่มอย่ากู้อย่าหมุนอย่าเล่นแชร์ถ้าเงินจะเข้าแบบปาฏิหาริย์จะมาจากผู้หญิงอายุมากว่า หรือคนที่ห่างหายไปนานระวังอะไรเป็นพิเศษ ของหายของเสียถูกตัดเงินผิดพลาดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง ยงหรือรถยนต์ดวงความรักเส้นบาง ระหว่างรักกับร้าวคนมีคู่อยู่ด้วยกันแต่ใจเริ่มแยกทางสิ้นเดือนพฤษภานี้พฤษภที่มีคู่อยู่แล้วจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมหรือ เราเองที่เปลี่ยนไปจนมองเขาไม่เหมือนเดิมความรักช่วงนี้เปราะบางขั้นสุดเพราะดาวศุกร์เข้าเล่นนองงานเต็มๆความห่างจะกลายเป็นระยะที่ไม่มีวันเท่ากันมีปัญหาเรื่องความเงียบไม่ยอมคุยไม่กล้าพูดหรืออาจมีมือที่สามเข้ามาแทรกอย่างแนบเนียนหมอปลายเตือน ถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวอย่าฝืนเงียบเพราะสุดท้ายจะแตกยับถ้าอยากประคองต้องพูดความจริงให้หมดและยอมรับความรู้สึกของกันและกันระวังคนรักเก๋ ถ้าทักกลับมาโดยเฉพาะในช่วงกลางดึกนี่คือบททดสอบสำคัญคนโสดมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ใช่คนที่จะอยู่ยาวพฤษภโสดช่วงนี้จะดูมีเสน่ห์ลึกลับมีคนอยากเข้าหาแต่คนที่เข้ามาจะยังไม่ชัดเจน บางคนมีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีเรื่องปิดบังระวังความรักที่เริ่มจากความสงสารหรือความเหงาเฉียบพลันหมอปลายเตือนใช้เวลาดูใจอย่ารีบตัดสินใจความรักแท้จะชัดเจนในช่วงกลางมิถุนายนหลังผ่านบททดสอบหลอกตัวเองไปได้ก่อนสุขภาพเจ็บที่กายหรืออ่อนที่ใจ ราศีพฤษภช่วงนี้มีดาวมฤตยูเข้าทับในดวงสุขภาพแบบแรงจัดร่างกายอ่อนเพลียสะสมนอนไม่พอสมองเบลอเหมือนคนหลุดจากโลกระบบย่อยระบบลำไส้หรือกระเพาะมีปัญหาระวังโรคที่หมอก็บอกไม่เจอแต่ตัวเองรู้ว่ามีหมอปลายเตือนสุขภาพใจสำคัญที่สุดตอนนี้ความเครียดความเก็บกดความไม่พูดคือมรสุมตัวร้ายถ้าเริ่มมีอาการล้าหน้ามืดอ่อนแรงอย่าฝืน งดของหวานจัดมันจัดดึกจัดและความคิดลบจัดเกณฑ์เจ็บแรงที่ต้องระวังผู้หญิง ฮอร์โมนแปรปรวนซิสปวดท้องไม่รู้สาเหตุผู้ชายปวดหลังปวดตึงต้นคอและแนวเส้นประสาทโชคลาภ ได้เพราะบุญหรือได้เพราะผ่านนรกมาแล้วสิ้นเดือนนี้พฤษภมีเกณฑ์ได้เงินก้อนแบบไม่คาดฝัน ไม่ใช่เพราะโชคดีแต่เพราะฟ้าเห็นความอดทนของเธอ คนที่เคยช่วยคนอื่น โดยไม่หวังผลจะได้ของขวัญคืนจากฟ้าแหล่งลาภได้โชคจากหญิงสูงวัยคนที่เกิดวันพฤหัสบดีคนที่ชื่อย่อมอวัดสอตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่เก่าอายุแม่ป้ายทะเบียนรถคนที่ตายไปแล้วหมอปลายเตือน ถ้าหวังรวยแบบฟลุกๆยังไม่ใช่จังหวะแต่ถ้าทำดีต่อเนื่องทำบุญแบบไม่เอาหน้าโอกาสฟ้าประทานจะเกิดจริงอยากขอพรแล้วไม่เปลี่ยนนิสัยฟ้าดูอยู่ เคล็ดลับเสริมดวงแรงแล้วต้องตั้งหลักให้ทันหมอปลายให้เคล็ดลับง่ายๆแบบไม่ต้องใช้ของไม่ต้องใช้พิธีใหญ่หนึ่ง เอาน้ำเย็นราดมือซ้ายก่อนนอน3คืนติดเพื่อดึงพลังลบความเครียดความคิดวนไม่จบออกจากร่าง2ท่องคำนี้ก่อนนอน9จบข้าไม่ยอมแพ้ต่อกรรมข้าขอเป็นคนใหม่ในเช้าใหม่ 3ถวายน้ำเปล่า1ขวดให้ศาลพระภูมิเจ้าที่บ้านหิ้งพระวันใดก็ได้ในช่วงสิ้นเดือนพร้อมบอกชื่อขอให้ทุกที่ถือมาลดลงครึ่งหนึ่ง4ห้ามพูดว่าไม่ไหวแล้ว คำนี้แรงพอๆกับคำสาปถ้าเธอไม่ไหวจริงให้พูดว่าขอพักก่อนแทนบทสรุป สุดท้ายเดือนที่7แต่ใจจะโตหมอปลายมองเห็นเลยว่า สิ้นเดือนพฤษภาคม 2568 คือสนามสอบขั้นสุดของชาวพฤษภคนที่เคยอยู่เงียบๆจะเริ่มอยากเปลี่ยนชีวิตคนที่เคยโดนกดจะเริ่มลุกขึ้นมายืนแต่การเปลี่ยนไม่ได้มาแบบสวยหรูมันจะมาในรูปความเจ็บความเครียดและการสูญเสียบางอย่างหมอปลายเตือนแบบไม่แต่งอย่ายอมแพ้ในวันที่ฟ้ามืดที่สุดเพราะแสงกำลังจะมาราศีพฤษภเกิดมาเพื่อฟันฝ่าและเดือนหน้าเธอจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมล้มตอนนี้